สวัสดีค่ะ
Normal temperature.
เป็นชื่อครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แน่นอนจริง
โอ้ยแหวนด้านหลังเลยครับพี่ แล้วก็เทปขอพร
เข้ามา现场来的一位泰国非常著名手，非常动听的来这里访问他。
คุณหญิงถอยเลยครับ
หมดแล้ว
ครับน้องหญิงครับ วันนี้มาแก้บนที่วัดทรงเสวยมาหาน้องส้มฉุนวันนี้ขออะไรบ้างครับผม
ค่ะ ก็ของานที่เรายังไม่เคยได้ทำ แล้วปรากฏว่าเราก็ได้ทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำ
ครับ
นะคะ เพราะว่าหญิงธิติกานต์ก็เป็นนักร้อง แต่ว่าอย่างเช่นงานต่างๆพรีเซนเตอร์รีวิวหรืออะไรต่างๆอะค่ะเรายังไม่เคยได้สัมผัสตรงนี้ แล้วมันก็เข้ามา
ครับ
ค่ะ
วันนี้เลยมาขอบคุณน้อง
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อยากให้น้องหญิงให้กำลังใจของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ อยากให้ทุกคนนะคะระมัดระวังตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าหวาดระแวงคนรอบข้างจนเกิดสัมพันธภาพที่แย่ลงนะคะแต่ว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยรับผิดชอบตัวเองให้ได้ดีค่ะหญิงเชื่อว่า เราจะสามารถควบคุมโรค ให้มันหายไปจากประเทศไทยเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะขอให้ดูแลตัวเองให้ดีค่ะกินร้อนช้อนกลางเว้นระยะห่างพกแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดีอย่างเคร่งครัดเลยนะคะตรงนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ
แล้ววันนี้มี เลขเด็ดน้องส้มฉุนมาฝากพวกเราโชว์นิดนึงครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็จุดประทัดนะคะได้เลขตามนี้ <laughs> ค่ะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ